อ๋อ เฮ้ยนี่ใครมาสวยจังเลยเนี่ย เอ้าเหรออ๋อ
หนูกอดคุณลุงผู้ว่าไหมคะ
กอดเลยมาเลยลูกมากอดกันเลยลูกอืม
อยากกอดไหมคะกอดหน่อยได้ไหมคะ
อืม
ได้ผล
นี่อะไร
อันนี้คนเล็กค่ะสิบห้าค่ะ
อ๋อสิบห้า อุ้ยแต่ทำไมสวยจังเลย
หาพูดดีๆที่
เออสวย
ชอบสะอาด
เนอะสะอาดเนี่ย สวยสวยดูดิ สวย
เขินจนหน้าแดง
อืม
ไม่ต้องเขินลูก
สวย
ชอบสวย
ไม่ไหวแล้วนะ
สวยกว่าอีก เนี่ยดูเดดำปีเลยอันนี้ดำ
น้องปาล์ม
แล้วต้อง
น้องปาล์มสวยไหมคะ
สวยสิ
ตัวตลอด
สวยกว่าคนนี้อีก
คนไหนสวยเราลองคนไหนสวยชี้สิ
สวยกว่าคนนี้
คนไหนสวย
ห้า เล็กกว่าลูกสาว ลูกสาวยี่สิบเอ็ด
เอาแล้วแต่แต่ไม่เลย
มีลูกลูกสาวลุงยี่สิบเอ็ด
โอ้โห
อายุยี่สิบเอ็ดแล้วแก่เลยลูกสาวลุง
โอ้
ลูกสาว
ดูไม่แก่ลงลงลงกว่า
ไม่ ลูกลูกสาว
หนูหล่อกว่าหล่อกว่า
อะไรนะคะ
ไม่แก่หรอก
โอ้
ลุงไม่แก่หรอก
น้องน้องถามท่านผู้ว่าเขาอยากกอดท่านผู้ว่า
อยากกอดไหมอยากกอดสองคนไหน
น้องปางขาอยากกอดคุณลุงไหมคะอยากกอดคุณลุงผู้ว่าไหมคะ
กอดนะลูก
อยากกอดไหมคะกอดหน่อยได้ไหมคะ
กอดเลยมาเลยลูกมากอดกันเลยลูก อืม โอ้ย
จะดูข้างในรู้ป่ะหรือว่า
เอาที่จะไหนจะพาไปดูไหนเอาพาจูงไปเลยเอา
อ่ะไปเลยต่อเลย
อาจะพาไปดูไหนไปเลย
ชอบชอบคนหล่อนะคะ
ไม่ไม่เขาจะพาไปดูอะไรพี่
ชอบคนหล่อ
พี่วันไปไหนพี่วัน
ชอบคนหล่อ
พี่วันเป็นเรื่องแล้วลูกอ่ะ
เอาแล้วมันเป็นด้วย
ลูก ตามตามตาม ดูอะไรดูอะไรดูอะไร
ฮะ
ไม่แก้ว
อันนี้แก้วน้ำของใครลูก
ห้องหนู
จัดเองเลยเหรอ เหรอ
อันนี้คือว่าที่วางแป้งวางของ
อ๋อ อันนี้นี่หนูนี่หนูจัดเองหมดเลยป่ะอุ้ยเรียบร้อยจังเลย เออ
ไม่ใช่เราจะใช้ ครีมสองอันนี้
อ๋อครีม
แล้วมีข้างในอีกห้องหนึ่ง
เออ อ่าอ่าเอาเขาเขาเขาอวดไงเขา
ไปดูห้อง
เขาจะ อ่าให้ดูให้ดู
เอาเอาโชว์โชว์หน่อย
อ๋อเขาจัดเนี่ยหนูแต่งตัวเนี่ยลูกเขาจัดเองป่ะลูก โอเค
อันไหนเสื้อปาล์มอะอะไร
เหรอ
อันไหนชอบชุดไหนที่สุดหยิบให้ป้าดูหน่อยดิ
โอ้
ไหนชุดไหนสวยสุด
เขาพามาดูว่าเขาจัดเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมเขาจัดเรียบร้อย
เขาจัดบ้านเรียบร้อย
เนี่ยเห็นไหมนี่เขาจัดเองทั้งหมด อ่า
มีกระเป๋าพวกอะไร
อ่า
อันนี้กระเป๋าใคร เหรอแล้วหนูหิ้วไปไหน เอาไปใส่เห็ดได้ละ
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปใส่เห็ดไอคนนี้ไม่รู้เรื่องเลยไปใส่เห็ดได้ยังไงเดี๋ยวกระเป๋าเสียหมด
เก่า
ฮะ อ๋อนี่กระเป๋าไปโรงเรียนเหรอลูก นั่นแน่
เก่ง
เก่งนะนี่เราจัดเรียบร้อยอย่างนี่
เอ้ามีนี่เอาไว้ทำอะไร
ถ้าเจ้าเพื่อเก็บอะค่ะของ
ของน้องเหรอ อ๋อ
เราแต่งหน้า
เหรอ อันนี้อันนี้ห้องนอนลูกเหรอ ห้องของใคร
ห้องพี่
ของพี่เหรออ๋อ
อ่ะแล้วหนูอยู่นอนไหน
แล้วครับ
หนูนอนห้องนี้ อ๋อ
อ๋อหนูอยู่ห้องนี้ อ่าอ่าอ่า
แล้วจัดเรียบร้อยเปล่าลูก
อันนี้แม่
จัดเรียบร้อยไหม อ๋อเรียบร้อยนี่อ๋อนี่มีพระด้วยนะไหว้พระทุกวันนะลูก เหรออ๋อนี่นี่จัดเรียบร้อยเลยดู
เก่งนะ
อ๋
สีฟ้าหมดเลย
เขา เออเก่งเก่งเก่ง
อนี่อ่ะ อ่ะสิ
น้องฟาร์มเดี๋ยวเราไปลงเห็ดกันดีกว่า
ใหญ่แล้วลูก
น้องปาไป ไป
เอ้น้องปาล์ม น้องปาล์มไปไปมามาพาคุณผู้ว่าเข้าห้องนอนแล้วนะเนี่ย
คือเขาชอบห้องสีสีฟ้าหมดเลย
ชอบห้องสีฟ้า
อ่าเขาชอบห้องสีฟ้า คือชอบห้อง
น้องฟาร์มเดี๋ยวเราไปลงเห็ดกันดีกว่าไหม เดี๋ยวคุณลุงผู้ว่าจะมอบลงเห็ดให้เราเนาะ
ไป
ก็ได้ของไม่นานแล้วอะ
โชว์โชว์โชว์หมดเลย
เมื่อกี้ยังเขินอยู่เลย
แล้วนี่ใครเป็นคนทำความสะอาด เหรออ๋อแล้วนี่
แต่ได้หนูปิด
นี่ใครลูก
ก่อน
หลานใช่ไหม
ใช่หลานไหมลูก
อ๋อ เฮ้ยนี่ใครมาสวยจังเลยเนี่ย
หนึ่ง
อ้าวเหรออ๋อ
จะได้เป็นเด็ก
อ้าวโถ่เอ้ย
เขาบอกหนูสวยสวยเลยสวยเลย
หนูไง
ท่าน
หนูเลย
โชว์อะไรเนี่ย